ปลาเก่าก็ไม่เหลือ น้อย สามวัน
<laughs> อุ้ยตัวสวยเว้ยตัวสวย ขอยืมสวิงหน่อยนะครับพี่
ครับเอาเลยครับ
เอาเหยื่อไปกินแล้วไหม อยู่ไหม
กี่โมงเก้าโมง
ขอบคุณครับผม โอเคครับผมตัวนี้เป็นตัวที่เก้าของแม่แล้วนะ วันนี้มันมันดันกัด กัดกาแลนนะแบบเหยื่อยางวันนี้ เหยื่อยางล้วนๆเลยกระดี่วันนี้ไม่ค่อยจะเอานะเพราะว่าที่มาบอกว่าเนี่ยแหละว่าวันนี้คอนเทนต์เราเป็น กระดี่กับหางไงแต่วันนี้มันไม่เอากระดี่เลย เอาเหยื่อยางแทนวันนี้ ไม่เป็นไรกระดี่กับหางวันหลังก็ได้ วันนี้เป็นคอนเทนต์พาพามาแก้มือก่อนนะผม ตัวที่เก้าแม่แล้ว